วินสอนปั๊บ เอ๊ะอะเออคือมีความรู้สึกว่าแบบ อยากจะเรียนรู้ระบบที่แท้จริงของบัญชีจริงๆ พี่เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนไม่ได้จบด้านบัญชีมา แล้วการทำแบบงูงูปลาปลาเดบิตเครดิต ซื้อมาขายไป ซึ่งพอถึงเวลาที่เราจะต้องขอเงินหรือต้องการขยายวงเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ whatever โอ้โหมันใช้ไม่ได้ ตอนแรกอ่ะพี่เข้าใจว่าเป็นเหมือนแค่ consult สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมให้แบงค์1 2 3 4นะก็เหมือนทั่วไปเอกสารประกอบแบงค์ทั่วไป อันนี้พี่ไปเติมอันนี้อันนี้นี่นี่นี่พี่ไม่คิดว่าจะมาสอนพี่อ่านงบ มาสอนพี่ดูตัวนี้ พี่อันนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้ คือเอาง่ายๆเหมือนเขาสอนเราจับผิดบัญชีเราเอง ทั้งที่เราอะส่งอะไรมาปั๊บจ้ะเซ็นยิ่งปิดงบแล้วอ่านงบไม่เป็น ซึ่งวันนี้พี่วินสอนปั๊บ เอ๊ะอะเออคือมีความรู้สึกว่าแบบ น่าละค่ะ ถ้าอยากให้ธุรกิจอยู่ยาวๆ คุณควรจะวางรากฐานตั้งแต่ตอนนี้เหมือนคุณปลูกต้นไม้อะพี่วินเขาก็จะบอกว่าคุณควรใส่ดินอะไร ปุ๋ยแบบไหน คุณจะเร่งดอกเร่งใบตอนไหน เขาจะเป็นคนวางแผนในการปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งให้คุณ น่าดีใจดีใจ น่ารักน่ารักมานะคะ เราจะได้รู้เป็นแผลก็รักษาซะจะได้ไม่เรื้อรัง <laughs> ดีค่ะ